แบ่งเกรด แยกเบอร์ครับ อย่างตะกร้าเหลืองก็เป็นเบอร์ เอ บี ตะกร้าสีเขียวเป็นเบอร์ C สีน้ำเงินเป็นเป็นเบอร์ตกไซส์ครับ ข้างล่างอาจจะเป็นพวกหนอน ห้องเย็น เบอร์ที่เรา ส่งออกไม่ได้
ที่ที่ไม่ได้อยู่บนตาชั่งใช่ไหมคะ
ครับ ที่ มีอยู่เข่งน้ำเงินที่ส่งออกไม่ได้คือเป็นตกไซส์ขายในประเทศ
ที่ส่งออกได้คือตะกร้าเหลือง
เหลืองก็เขียวครับ
อ๋อ
เราก็ต้องไปแยกเอาหนอนออกอีกรอบหนึ่ง
แล้วเราจะต้องมีการฉีดอะไรด้วยไหม
เรา ทำน้ำยา
ทำความสะอาดฝุ่น เป็นน้ำยาอะไร
น้ำยาป้ายขั้วเพื่อเร่งสุก แล้วก็ให้มันร้อนไล่หนอนออกมาอีกที
อ๋อ และที่เห็นใช้เครื่องฉีดนั่นคือ
อ่าพ่น เป่าลมเพื่อไม่ให้มีแมลง
อ๋อ
เป่าลมเฉยๆเป็นลม ลมอย่างเดียว เพื่อไม่ให้มีเพลี้ยแป้งแมลงอะไรพวกนี้
เสร็จจากนี้ไปไหนต่อคะ
เสร็จจากตรงนี้ก็ไป รอชุบ รอชุบน้ำยา ซึ่งชุบน้ำยานี่ต้องทิ้งให้ขั้วแห้งก่อน
ต้องรอหนึ่งวันเหรอคะ
เป็น ประมาณ สองสาม ชั่วโมงครับ แต่ว่าเราก็
อ๋อ
จะมีเวลา ชุบของเราอีกทีนึง อันนี้คือชุบเสร็จแล้ว
ชุบเสร็จแล้วก็คือรออีกสองสามชั่วโมงใช่ไหมคะ
พอคัดจากนู้นมาเสร็จปุ๊บเราก็มาตั้งทิ้ง แล้วก็อันนี้คือขั้นตอนที่ว่าชุบเสร็จแล้วครับ
อ่าฮะ จากนี้ไปไหนต่อนะ
เป็นการ จากนี้บ่มเสร็จปุ๊บเราก็ต้องมา มาเคาะหาหนอนอีกทีหนึ่งแยกหนอน
มามาแยกอีกเหรอคะ
ครับ
หาว่าตุนมีหนอนอีกไหม
ใช่ครับ
ต้องคัดแยกอีกรอบนึง
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วตรงนี้คือ
ดูหนอนจากตำหนิ แล้วก็เป็นขั้นตอนการแพ็คแล้วทีนี้เราเคาะเสร็จข้างล่าง
ชะนีก็ส่งออกได้ด้วยเหรอคะ
ครับ
อันนี้คือ
ก็มี เรามาตั้งกองแยกเกรด
ชะนีก็ส่งออกได้นะคะ อันนี้เบอร์ เอ บี เอ บี นี่คือเขาดูตรงไหนคะ เป็นภูสวย
ก็ ห้าภูเต็ม
อ๋อคือเกรด
ทรงสวย
บี ห้าภูเต็มสอง
ทรงทรงสวยครับ
แล้วก็มีอะไรอีกที่ดู
แล้วก็มีเบอร์ ซี อันนี้จะเป็นทรงที่ว่า สามภูเม็ดขึ้นไปสองภูเม็ดขึ้นไป
อ๋อ อันนั้นคือหมอน
ครับ
ก้านยาวส่งได้ไหมคะ
ส่งแต่เราเราไม่ได้แพ็คตอนนี้เพราะว่า ช่วงนี้หนอนมันเยอะมากในก้านยาว
อ๋อเหรอ เพิ่งรู้นะเนี่ย ทำไมมันถึงไม่เยอะที่ก้านยาวล่ะคะ
ไม่รู้เหมือนกันนะแต่
แต่หมอนกับน้อย
ไม่น้อยครับมันก็ แต่ส่วนมากที่เจอเจอในก้านยาวเยอะ
หมอนเบอร์ซีคือมันได้แค่สามภูใช่ไหมคะ
ก็คือสามภูเมตรขึ้นไปทรงไม่สวยอะไรเงี้ย
อ๋อ แต่ถ้าเอ
ทรง
บี คือมันจะสี่ภู
ห้าภูเต็มสี่สี่สามภูสองเม็ดขึ้นไป
ก็คือถ้าสี่หรือห้าภูก็ได้เป็น เอ บี แล้วเหรอคะ
ครับ แต่ช่วงนี้ทุเรียนมัน มันถูกเราก็คัด เปลี่ยนให้มันสวยหน่อย
อ๋อ แล้วสามเก้ามันคืออะไรคะ
วันที่สามทับเก้า
อ๋อ <laughs> พี่นึกว่าโค้ดอะไร อันนี้กระโดดลงเลยเหรอคะ
นู่นนู่นพี่ต้องไปลงช่องนู้นครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่คือทุเรียนที่รอชุบน้ำยาของของวันนี้
คือหมายความเพิ่งคัดซื้อมายังไม่ได้ชุบน้ำยาแต่ของข้างบนนั้นคือชุบน้ำยาแล้ว
ครับ ครับ ชุบ อันนั้นของเมื่อวานเนี่ย
ของเมื่อวาน อ๋อ ก็คือเหมือนกับรอหนึ่งวันอะประมาณ
เราต้องบ่มทั้งหมด เราเคาะถึงสามรอบ เคาะเพื่อที่จะหาหนอน
สรุปก็คือ
หาหนอนให้ได้มากที่สุด
ตอนซื้อเคาะรอบหนึ่ง
ครับ
แล้วก็มาชุบน้ำยาเคาะอีกหนึ่งรอบ คัดแยกเกรด
ครับ
จากนั้น
แล้วก็
ก่อนใส่กล่อง
รออีกประมาณสัก สี่ชั่วโมง เราก็
เคาะอีกรอบนึง
เคาะอีกรอบหนึ่ง
แล้วค่อยใส่กล่องจริงๆ
ครับเคาะหาหนอน
อืม การเคาะมันจะหาหนอนได้เหรอ หรือว่าเคาะแล้วหนอนมันออกมา
คือถ้ามีหนอนอยู่ข้างในอ่ะเสียงมันก็จะ มันจะมีเสียงที่ว่ามันเหมือนสุก มันเป็นโพรงข้างในไง
อ๋อ มันโบโบอยู่
ครับ
จริงๆแล้วทุเรียนที่เราส่งมันยังไม่สุกมันจะต้องแน่น
หนอน ซึ่ง ครับ ซึ่ง
อ๋อ
ถ้าหนอนมันกินอ่ะข้างในมันก็จะโบ
อ๋อ เหมือนกับบางทีเราเคาะไม่ถูกภูไอ้ตรงที่ว่ามันเจอหนอน
ใช่ครับ
เราก็เลยเคาะแบบสุ่มดูอีกรอบนึง แล้วสรุปว่านี้ก็คือจะส่งส่งได้แล้วใช่ไหมคะ
อันนี้
คัดมาสามรอบแล้ว
ใช่ครับเราขึ้นตู้ไปเสร็จปุ๊บเราก็ต้องไปดูอีกว่ากล่องไหนมีหนอน
ต้องไปแกะกล่องอีกเหรอ
ก็ ไม่ใช่ครับ เราก็คอยสังเกตว่าหนอนมันออกมาอีกหรือเปล่า
แล้วจะไปดูตรงไหนคะ แพ็คผูกเชือกหมดแล้ว
เราดูใต้พาเลทเราขึ้นไปเราเอาฝากแช่ขึ้นไปก่อน คือมันมันหลายขั้นตอนมาก
เทคนิคเยอะ
เราก็กลัวที่จะไปเจอหนอนที่ปลายทาง
เพราะมันจะระยะยาวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวถามนิดนึงเมื่อกี้ที่บอกว่า ขึ้นห้องเย็นเนี่ย แล้วเช็คหนอนยังไงที่เมื่อกี้น้องบอกว่าอะไรพาเลท
เอาเราขึ้นไปฝากแช่ทั้งพาเลท
ค่ะแล้วก็
ขึ้นไปอย่างเงี้ย คือตักขึ้นไปเลย
อ่าฮะ
เราก็จะดูว่าหนอนมันจะออกมาจากพาเลทไหน เราก็มาดู
แสดงว่าหนอนมันจะคลานออกมาจากกล่อง
ครับ
อ๋อ คือถ้าพาเลทไหนก็พาเลทนั้นมีปัญหายกลงมาทั้งพาเลทเลย แล้วส่วนตรงนั้นคือทำอะไรคะ
อันนั้นคืออีกส่วนหนึ่งเป็นห้องเย็น
หมายความว่าตกไซส์เหรอคะ
เบอร์ที่เราไม่ได้ไม่ได้เอาส่งออก
ขายในประเทศ
ใช่ เราเอามาแกะเนื้อหมดเลย
ขอไปดูได้ไหมใช่ไหมสองที
คือได้ครับ ได้
อ๋อได้ที่ดำเย็น อันนี้คือรถห้องเย็นวิ่งขึ้น
รถ
นั่นไปป้ายชุมพร
ใช่ มันเป็นรถบริษัทเรียกเขามา
แต่ส่งไปไหนคะห้องเย็นอันนี้
ไปจีนครับ
วิ่งตรงไปจีนเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
ไม่ต้องพักที่ไหน
คือข้ามประเทศ
แล้วใช้
ข้ามด่าน
ใช้เวลาวิ่งนานกี่วันคะ จากยะลาไปถึงจีน
ประมาณสามวัน
สามวันเองเหรอคะ วิ่งไปทางเส้นทาง จากยะลาเข้า
เขาไปทางด่าน ต้องต้องถามคนรถ น่าจะด่าน
ทางอีสานใช่ไหม
ไม่ใช่ทางเหนือ
ทางเหนือ
เอ้ยบัง ไปทางด่านอะไรนะ ข้ามด่านข้ามด่านอะไร
นครพนมท่าแขกครับ
อ๋ออีสานอีสาน
สะพาน สาม
ไปด่านเลยนะคะ
อ่าด่านนครพนมท่าแขกครับผม
ด่านนครพนม
ใช่
จากด่านนครพนมแล้วก็เข้าประเทศลาวเหรอคะ
ใช่ครับผมเป็นด่านท่าแขกครับเป็นจะเป็นสะพานข้ามประเทศสะพานที่สามครับ
อ๋อ ไปเข้าลาว
ใช่ครับ
และจากลาวก็เข้าจีนเลย
ใช่ครับก็จะใช้รถรถเราเนี่ยจะมีหน้าที่ยกอ่าข้ามไปที่ร้านท่าแขกก่อนครับก็คือจะเป็นประเทศลาวแล้วก็ไปยกให้กับรถเวียดหรือว่ารถลาวครับผมลากไปทีหนึ่งก็คือเวลาเขาจะมากันเนี่ยเราจะเอาตู้หนักไปใช่ไหมครับอ่ารถประเทศลาวประเทศจีนเนี่ยก็จะเอา
อ๋อ อ่า
อ่าตู้เปล่ามาใช่ครับมายกสลับกัน
ขอรถ รถลากแล้วเราก็ยกตู้พ่วงนี้
อ่าใช่ครับไปไปให้เขาแล้วเขาก็เอาตู้เปล่ามาเพื่อที่เราจะมาบรรจุไปอีกทีนึงครับ
โอนกัน อ๋อ
ใช่ครับ
และไอ้ของที่มาลากเปลี่ยนกันที่ท่าแขกเนี่ย มันจะวิ่งตรงไปจีนเลยหรือว่าต้องไปเปลี่ยนที่ด่านจีนกับลาวอีกรอบนึง
อ่าอันนั้น
ไม่รู้เหมือนกัน
อันนั้นแล้วแต่ครับบางทีก็รถรางก็วิ่งเข้าจีนเลยครับบางทีก็อาจจะมีรถจีนมารับอยู่ที่หน้าหน้าด่านอีกทีครับผม
อ๋อ แล้วจากนี้ไปที่ท่าแขกนครพนมนี้ใช้เวลา
ประมาณสามสิบห้าถึงสามสิบหกชั่วโมงครับเพราะว่าจากนี้ไปมันประมาณหนึ่งพันแต่ประมาณเกือบสองพันกิโลได้ครับตีไปด้วย เพราะว่า
อ๋อ
จากหลังสวน หลังสวนประมาณพันสามนี่ก็อยู่ประมาณพันพันแปดพันเก้ามานะครับ
วิ่งโดยไม่ไม่ได้เข้ากรุงเทพใช่ไหมคะตัดเส้นออก
อ๋อไม่ไม่ได้เข้าครับยิงตรงออกบางปะอินเลยครับผมจะใช้เส้นนอกเอาทียิงตรงออกอยุธยาเลย
อ๋อ ค่ะ
อันนี้ทำอยู่ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอเสียงหน่อยนะคะ
ครับ นี่
อันนี้อันนี้จะส่งออกไปส่งไปขายในประเทศเป็นลูกใช่ไหมคะ
<coughs> ไม่ใช่ครับอ่า
แกะเนื้อหมดเลยเหรอคะ
คือ ใช่แกะเนื้อหมดเลย
คือมันตกไซส์หรือว่ามันสุก
มันเป็นเบอร์เขาเรียกเบอร์ห้องเย็น ห้องเย็นก็คือเบอร์ที่ว่า
เบอร์ สภาพมันจะเป็นยังไง
ต้องเอาเนื้อไปแช่แข็งอะไรเงี้ย
มันสุกแล้วเหรอคะ
คือใช่ครับมันสุก นี่คือเป็นขั้นตอนการปอกเบิร์นพวกหนอนอะไรพวกเนี้ยเราก็เลือกแต่ ภูที่มันดีๆแบบเอามา แช่เย็น
อืม
นี่ก็เหมือนกันนี่ เป็นการคัดลงจาก แยกเหมือนฝั่งนู้นนะ
อ๋อ คือแสดงว่าคัดซื้อหลายที่ใช่ไหมคะ
แยกจุดดิ ครับ
แล้วเนื้อนี้เขามีแยกเกรดไหมคะ เห็นมีตะกร้าหลายสี
อันนี้คือคนปอก ก็คือปอกจับ เนื้อที่เป็นเป็นภูไว้เฉย
อันนี้มันไม่เป็นเนื้อเลยอ่ะมันเป็น
เดี๋ยวมีคนแยกอีกทีที่ปลายทางห้องเย็นครับ
อ๋อ
เพราะเราต้องไปบาสก่อน ทำให้มันแข็งก่อน
แสดงว่าเอาแต่เนื้อเลยไม่เอาเม็ด
คือก็ไปทั้งเม็ดนั่นแหละแต่ว่า เดี๋ยวมันมีขั้นมันเป็นขั้นตอนต่อไปในการพักเม็ดออกจริง ให้เขาปอก
ส่วนใหญ่มันเหลือแต่เนื้อมันสุกมากเลยอ่ะ
ใช่ เนื้อนี่เขาก็ส่งออก
ส่งออกได้ด้วยเหรอคะเนื้อ
ใช่ครับ
ไปที่ไหนบ้างคะ
ก็ไปจีน
แสดงว่าลูกค้าใหญ่ของบริษัท เอ เจ Food เป็นจีน
ใช่ เริ่มมาจากตรงนี้เลย
อ๋อ คือไปทำเป็นพวกขนมอะไรด้วยเปล่าคะอันนี้
มันเป็นไปแปรรูปได้หลายอย่าง
อืม
ไอติม ทุเรียนฟิตไดอะไร
แต่ตรงโน้นดูภูสวยเนาะ ภูสวยแต่สุก
อันนี้จะเป็นชะนี
ลูกนี้ใหญ่และดูสวยเนาะแต่แสดงว่าสุกหรือว่าไงคะเนี่ย
อืม สุกครับ
อันนี้ยังเป็นภูอยู่เลยน้อง ก็ส่งไปเป็นภูอย่างนี้เลย
ไปเข้าห้องบาร์อีกทีหนึ่งบาร์ก็คือทำการแช่แข็ง แช่แข็งเพื่อ เพื่อนำไปส่งออก ขั้นตอนต่อไป
เป็นภูอย่างนี้ก็ส่งไปจีนได้เหมือนกัน
ต้องไปคัดแยกอีกทีหนึ่งครับ ใช่ครับเป็นภูแบบนี้ เราต้องไปแพ็คอีกทีหนึ่ง
นี่เป็นเอ่อที่นี่เป็น ที่รับซื้อนะคะ เนื้อทุเรียนของบริษัท เอ เจ Food นะคะ อยู่ในเครือ เอ เจ Food ซึ่งจะมีชาวบ้านที่ปอกเนื้อทุเรียนแล้วก็นำมาขายนะคะ เปิด สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ ปิด หกนาฬิกาตอนเช้าเลยนะคะ ทำงานกันโต้รุ่งเลยนะคะ มีชาวบ้านนั่งรอกันเยอะแยะเลยค่ะ ก็มีการคัดแยกเกรดเขียนไว้เลยนะคะ เกรด A คือเหลืองเสมอสุกทั่วภูหวานสะอาด และเกรด B เหลืองกลางสุกหวาน เกรด C แล้วก็เกรดเนื้อกวน หลายเกรดนะคะ หลายราคา แจกบัตรคิวกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
แกแยกไปสีคงค่ะแยกไปสีคง
อ๋อค่ะ
ก็ไม่อยู่
ค่ะ
ทำไม อันนี้ไม่ได้ ออก อันนี้เอาออก ชิมดูได้นะ
ต้องชิมทุกตะกร้าเลยเหรอคะ ต้องชิมทุกตะกร้าเลยเหรอคะ
ต้องชิมค่ะไม่งั้นโดนเมื่อวานโดนไปแปดตะกร้า เสียตั้งห้าหกพัน
มันไม่หวานเหรอคะ
ค่ะ
มันไม่หวานเหรอคะ
อ่ามันเปรี้ยวค่ะมันเปรี้ยวแล้วก็มันจะซ่าถ้ามันซ่ามันจะ ไปทางเปรี้ยวแล้วใช้ไม่ได้
อ๋ออ๋อ
ค่ะ
อย่างนี้น้องกว่าจะแบบ กว่าจะแบบรับซื้อเสร็จคืออิ่มไปเลยเนาะ
ก็ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวกลัวดีกว่าเจ้านายด่าเมื่อวานด่าไปสี่ครั้งเองไม่ไม่มาก
ยังไม่จบยังไม่จบเนี่ย
ไม่มากอะด่าไปสี่ครั้งโดนไปแปดตะกร้า ชิมดีกว่าโดนด่า
อ๋อ
โดนด่าไม่คุ้มค่า
ใส่หมอ มุกมุก